เฮ้ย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 เอาอีกแล้วหมดอีกแล้วเพิ่งจะชาร์จมา
มือถือเนี่ยชอบมาแบตหมดตอนที่กำลังสนุกสนุกอยู่เรื่อยเลยใช่ไหมล่ะคะ ไม่รู้เพราะเราใช้งานเยอะจริงๆ หรือว่าเพราะแบตเตอรี่ที่อยู่ข้างในจะเสื่อมแล้วกันแน่ แบบนี้ถ้าฝืนใช้ต่อไปเรื่อยๆก็อาจทำให้เกิดความเสียหายร้ายแรงตามมาได้เลยนะคะเนี่ย งั้นมาลองเช็คสภาพแบตเตอรี่เองด้วยวิธีง่ายๆที่สยามโฟนนำมาฝากกันดูค่ะ วิธีที่ หนึ่ง สังเกตจากการใช้งาน โทรศัพท์มือถือที่แสดงผลเป็นหน่วยเปอร์เซ็นต์นั้นจะค่อยๆลดลงทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และจะลดลงโดยเฉลี่ย หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ต่อครั้งเท่านั้น ดังนั้นหากเราสังเกตว่าระดับแบตเตอรี่ของโทรศัพท์มือถือลดลงมากกว่านี้นิดหนึ่งครั้ง ก็ให้สันนิษฐานเบื้องต้นว่าแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือของเราอาจเริ่มหมดอายุการใช้งานแล้ว วิธีที่ สอง การเช็คสภาพตัวแบตเตอรี่ด้วยสายตา การเช็คสภาพแบตเตอรี่ด้วยวิธีนี้นับเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในหลาย ๆ วิธี นั่นคือการถอดตัวแบตเตอรี่ออกมาดูสภาพภายนอกทั่วไปของแบตด้วยสายตาของผู้ใช้งานเอง ซึ่งโดยปกติแล้วแบตเตอรี่จะต้องอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ตัวแบตต้องไม่บวม บิดเบี้ยว หรือไม่รอยถลอก จนเห็นเนื้อในของแบต ต้องอยู่ในสภาพเดิมเหมือนตอนซื้อมาครั้งแรก วิธีที่ สาม ทดสอบด้วยการหมุน ในบางครั้งการมองด้วยสายตาตามวิธีที่ สอง นั้น ก็อาจทำให้เราสังเกตแบตที่บวมออกมาเพียงเล็กน้อยได้ไม่ถนัดนัก ดังนั้นเราสามารถเช็คผลการสังเกตอีกครั้ง ด้วยการนำแบตก้อนที่เราสงสัยนำมาทำการหมุนบนพื้นที่ที่มีสภาพเรียบไม่ขรุขระ โดยส่วนมากแล้วแบตเตอรี่ที่มีสภาพสมบูรณ์จะสามารถหมุนได้ไม่เกินหนึ่งรอบเท่านั้น และสำหรับผู้ใช้อุปกรณ์ Android สามารถกดรหัสดอกจันสี่เหลี่ยม ดอกจันสี่เหลี่ยม สี่หกสามหก ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดอกจันสี่เหลี่ยมดอกจัน เพื่อเข้าสู่หน้าเช็คข้อมูลแบตเตอรี่ได้เลยค่ะ แต่ว่าใช้ได้เฉพาะบางรุ่นเท่านั้นนะคะ